สวัสดีค่ะ พบกับต้นอ้ออีกแล้วนะคะ กับ clpcar รถไฟฟ้าค่ะ รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัยตรงปกไม่จกตานะคะ รุ่นนี้นะคะวันนี้นะคะก็คือรุ่น M-01T ค่ะ เป็นเจนใหม่ 2023 แล้วนะคะ 2023 เจนใหม่รุ่น M-01T คืออะไร มันเป็นการขับแบบแฮนด์มอเตอร์ไซค์ค่ะ นี่มาใกล้ ๆ เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเจนใหม่ ตรงนี้นะคะจะเป็นแฮนด์ยาว จับกระชับมือค่ะนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นช่องเสียบ USB นะคะ หรือว่าเราสามารถที่เสียบมือถือหรือว่าเสียบได้ทุกอย่างสารพัดประโยชน์นะคะ หน้าจอเป็นตัวเลขดิจิตอลค่ะ มีวิทยุ MP3 นะคะ วิทยุ MP3 นะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ ที่วางแก้วค่ะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ จุดเด่นนะคะของรุ่นนี้นะก็คือเป็นรุ่นสำหรับทุกเพศทุกวัยและที่สำคัญคือผู้สูงอายุนะคะที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่า ขาอ่อนแรงนะคะ หรือว่ามีปัญหาว่าเดินปั๊บนึงก็ปวดเข่าและเดินไม่ไหวเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถขับได้เลยไม่ต้องใช้ขาค่ะ วิธีการขับนะคะก็คือใช้มือนะคะ แค่สองข้างนี้นะคะ ในการขับ วิธีการขับนะคะก็บิดนะคะ บิดคันเร่งแล้วก็เบรกด้วยมือข้างซ้ายค่ะ เบรกนะคะ ระบบเบรกเป็นระบบดิสเบรกค่ะ มีผ้าเบรกมีจานเบรกนะคะ มีผ้าเบรกมีจานเบรกทำให้เบรกง่ายแล้วก็กระชับนะคะ นี่มาตรง ข้างหน้านั่งได้ถึงที่นั่งนะคะ ข้างหลังนั่งได้2ที่นั่งค่ะนะคะ2ที่นั่งนะคะ ส่วนท้ายนะคะ นั่งได้ 1-2 ที่นั่งค่ะ ทำไมถึง 1-2 ที่นั่ง เพราะว่าถ้าคนตัวใหญ่มันอาจจะนั่งได้แค่คนเดียวนะถ้าคนตัวใหญ่อาจจะนั่งได้แค่คนเดียว นี่อย่างถ้าต้นอ้อเนี่ยตัวเล็ก ต้นอ้อจะเป็นคนตัวเล็กนะ ก็จะนั่งได้นะคะ1ที่นั่ง ซึ่งเราจะมี belt นะคะ เข็มขัดนิรภัยแถมให้อยู่แล้วทุกคันนะคะนี่ belt เนี่ยจะเป็นลักษณะนะคะ ค่อนข้างง่ายในการใช้งานนะคะ ก็สามารถที่จะ เสียบนะคะ ล็อกได้เลยนะคะ วิธีการใช้พอใช้เสร็จเราสามารถที่จะปรับได้นะคะ ตาม สัดส่วนตามตัวของคนขับเลยนะคะ แต่ถ้าคนตัวใหญ่นะเขาอาจจะนั่งได้2คน เอ้ยอาจจะนั่งได้คนเดียวเท่าทีคนตัวเล็กอาจจะนั่งได้2คนนะคะ นี่พอมาที่ที่วางเท้าเนาะที่วางเท้าถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยมันจะไม่สามารถปรับได้เลย แต่รุ่นนี้ด้วยความที่มีคนต้องการที่จะแบบปรับได้ไหมอยากให้ยาวกว่านี้หรือว่าถอดได้ไหมนะ เราจัดให้เลยค่ะ นี่รุ่นนี้นะจะเป็นรุ่นที่ขยับได้นะคะ แล้วก็ถอดได้ด้วยนะ สามารถที่จะขยับได้นะคะ ให้ยาวขึ้นมา ให้เหมาะกับการใช้งานนะคะนี่อย่างบางคนช่วงขายาวเนี่ยเขานั่งสบายถูกไหมแต่บางคนช่วงขาสั้นเนี่ยจะเข้าไปหุบอีกหน่อยก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยง่ายมากๆนะคะ แต่ที่สำคัญต้องบอกก่อนว่าเราจะมี mark นะ mark ในการที่จะดึงออกได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมี mark ให้ก็คือไม่ควรจะดึงออกมาเยอะจนเกินไปนะคะ จะทำให้ มันหลุดได้ระหว่างขับขี่นะคะ นะคะ ทีนี้มาตรงช่องตรงท้ายนี้นะคะ ก็คือท้ายเนี่ยนั่งได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะปรับเป็น นั่งได้แล้วก็วางของได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้อย่างที่บอกนะ รุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่เดี๋ยวต้องคาด belt ก่อนแป๊บนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกะกะนะ คาด belt เสร็จปุ๊บสมมุติ แล้วเราอยากจะนั่ง หรือว่าเราอยากจะเก็บของ คาด belt ปุ๊บ เปิดนะคะ นี่รุ่นนี้จะมีโช้คแล้วนะ เบาแรงเบาแรงในการเปิดมากนะคะ เดิมเนี่ยเราต้องงัดขึ้นมาถูกไหมแต่นี่คือ ค่อยๆขึ้นมาเป็นโช้คอัพนะคะ ใส่ของได้ด้วยนะคะ รถไฟฟ้ามันก็คือรถไฟฟ้าถูกไหมมันชาร์จไฟบ้านได้ค่ะ ชาร์จไฟบ้านได้เลยนะ เสียบเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเลยค่ะ เรามีแท่นชาร์จแล้วก็ตัวตั้งเวลาให้ด้วยนะคะ แถมไปนะคะ ทีนี้มานะคะตรง ที่นั่งเบาะกลางนะ ที่นั่งเบาะกลางเวลาเปิดเบาะกลางให้ดึงตรงนี้นะคะ ดึงสลักออกนะคะ แล้วก็ เปิดเป็นกระบะได้ค่ะนะคะ ข้อดีของการเปิดเป็นกระบะได้คืออะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ข้อดีของการเปิดเป็นกระบะได้คือเราบรรทุกของได้ บรรทุกน้องหมาน้องแมวได้ใส่ของได้สารพัดประโยชน์เลยนะคะ แล้วนี่พอหลังจากที่เรา วางของเสร็จแล้วเราจะนั่งถูกไหมเราก็สามารถนั่งได้ด้วยนะคะ นั่งได้ด้วย ข้อดีนะคะคือพอมันเป็นระบบล็อก2ชั้น มันต้องเปิดกระบะจากตรงท้ายถูกไหม มันไม่สามารถที่จะเปิด กระบะได้นะคะ จากข้างนอกได้เลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยมีของมีค่าหรืออะไรสามารถที่จะวางแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ปลอดภัยนะคะ นี่มาตรงช่องนี้นะคะ แถวนี้ก็สามารถนั่งได้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเบาะกว้างแล้วก็ช่วงยาวนะคะ แต่ว่าตัวนอกตัวเล็กถูกไหมคำถามคือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยสูง 180 นะคะ มาตรฐานชายไทย 170 180 เนี่ยนั่งได้สบายเลยเห็นไหมคะ เหลือที่เยอะแยะมากมาย ตรงนี้ก็ปรับนะคะที่พักแขนได้ด้วยนะคะ ขึ้นลงได้ค่ะนะคะ มาตรง ข้างหน้าอีกนิดนึงเนาะ ข้างหน้าเนี่ยคำถามคือมันนั่งได้หนึ่งที่นั่งถูกไหม ทำไมถึงหนึ่งที่นั่ง เพราะอันนี้มันเป็นการขับแบบแฮนด์บิดเวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะต้องใช้ข้อศอกใช้ ข้อมือใช้ศอกตรงนี้ใช่ไหมคะ เหมาะกับนั่งได้ที่นั่งเดียว ทีนี้บางคนบอกว่าถ้ามีลูกหลานนะอยากจะให้นั่งข้างๆ ก็นั่งได้ค่ะ แต่ว่าเบาะมันก็ไม่ได้กว้างเหมือนข้างหลังนะ มันก็จะเบาะมันก็จะ ไม่ได้ใหญ่มากอ่ะ ก็คืออาจจะแบบนั่งเด็กตัวเล็กๆอ่ะนั่งด้วยได้นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายตัวใหญ่หรือคนตัวใหญ่เนี่ยอาจจะนั่งได้แค่คนเดียวนะคะ ทีนี้มาถึงตรง โซนข้างหน้าเนาะ อันนี้คือข้างหน้าเนี่ยวัสดุนะคะจะเป็นกระจกแท้กระจกนิรภัยค่ะ ส่วนด้านข้างเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกระจกนะคะ สามารถที่จะปรับนะคะ เพื่อจะมองด้านข้างได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีใบปัดน้ำฝนด้วยนะคะ กล้องนะคะดูได้เลยนะคะ ใบปัดน้ำฝนนะคะ ค่ะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟหน้าค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวขวานะคะ สัญญาณไฟเลี้ยวจะมีสั่งเสียงดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ ส่วนเสียงถอยหลังเนี่ยจะเป็นเสียงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเหมือนกันนะคะ เพื่อจะเป็นสัญญาณในการบอกว่าเราจะมีการถอยหลังแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วถามว่า ระบบช่วงล่างนะคะ มาที่ระบบช่วงล่าง ระบบช่วงล่างเราจะเป็นระบบดิสเบรกค่ะ มีผ้าเบรกมีจานเบรกนะคะ ตรงนี้นะคะ มีผ้าเบรกมีจานเบรกนะคะ แล้วก็มีระบบนะคะเกียร์เฟืองท้ายค่ะ มีลูกค้าถามมาเยอะมากในเรื่องของระบบช่วงล่างนะคะ ว่าทำไมต้องเป็นระบบดิสเบรกเหรอนะคะ ระบบดิสเบรกเนี่ยข้อดีของระบบดิสเบรกนะคะ ก็คือจะมีจานเบรกนะคะ มีผ้าเบรก มีระบบน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย แล้วก็มีระบบน้ำมันเบรกนะคะ ซึ่งระยะยาวเนี่ยมันสามารถที่จะขับได้ประสิทธิภาพการขับหรือว่าการเบรกเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ เข้าโค้งดีนะคะ เบรกกระทันหันดีนะคะ ส่วนมอเตอร์นะคะจะเป็นมอเตอร์ 650 วัตต์ค่ะ ขึ้นเนินนะคะ ขึ้น สะพานสูงเนี่ยได้สบายเลยนะคะ มาที่แบตเตอรี่ค่ะ แบตเตอรี่ของเราจะเป็นสเปคนะคะ 60 โวลต์ 20 แอมป์นะคะ แบตเตอรี่ 5 ก้อนค่ะ เดี๋ยวต้นอ้อนนับให้ดูนะ 1 2 3 4 5 ค่ะ เป็นขนาด 60 โวลต์ 20 แอมป์นะคะ ใช้แบตเตอรี่ รวมกัน 5 ก้อนค่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยส่วนของการเก็บของส่วนข้างหน้าเนาะตรงนี้ก็คือเก็บของได้นะคะ ตรงนี้เก็บของได้ค่ะ ตรงนี้เก็บของได้นะคะ ค่ะ มาที่ยาง คนถามว่ายางมันเป็นแบบไหนหรอนะคะ ยางนะคะจะเป็นแบบยางแบบเรเดียนนะคะ เป็นยางแบบเติมลมค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุกเติมลมนะคะ เวลาเราใช้งานนะคะ เราก็สามารถที่ใช้ ที่สูบลมยางนะคะ หรือว่าเป็นที่สูบลม ปั๊มลมก็ได้นะคะ สามารถไปตาม ร้านมอเตอร์ไซค์นะคะ ร้านเติมลมยางหรืออะไรยังไงก็ได้ หรือว่าซื้อที่สูบลมยางมาสูบก็ได้นะคะ ก็คือสามารถสูบได้แล้วก็ดูแลง่าย การปะก็คือสามารถปะได้ตามร้านมอเตอร์ไซค์หรือร้านปะรถยนต์ได้ทั่วไปนะคะ ทีนี้ต้นอ้อจะมารีวิวของเรื่องของการขับนะคะ การขับของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดนะคะ 3 เกียร์ค่ะ มีทั้งหมดอยู่ที่ 3 เกียร์นะคะ ก็ เกียร์นะคะ เกียร์ก็คือความเร็วนั่นเองนะคะ ระดับ 1 2 3 ค่ะ เร็วสุดนะคะอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ความเร็วนะคะ ส่วนความเร็วต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 25 ค่ะ เราสามารถที่จะล็อกระดับความเร็วได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้นอ้อจะเริ่มจากเกียร์ 1 ก่อน เกียร์ 1 เนี่ยก็คือบิดสุดยังไงมันอยู่ที่ประมาณ 20 กว่า ต้นอ้อจะลองขับที่เกียร์ 1 ก่อนนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนค่ะ ด้วยการที่เป็นระบบดิสเบรกเนาะ พอเราขับเกียร์ 1 เนี่ย นะคะ หรือว่าจะขับเกียร์ 3 ก็ได้นะคะ ข้อดีของระบบดิสเบรกเนี่ยมันสามารถที่จะเบรกได้อย่างกระทันหันนะคะ อันนี้เราต้นอ้อเกียร์ 1 นะ เห็นไหมว่าเบรกกระทันหันนะคะ ส่วนการถอยหลังนะคะ ก็เราก็ ปุ่มตัว R นะคะ จะมีสัญญาณถอยหลังอยู่เนาะเป็นเสียงถอยหลังนะคะ ใช้เกียร์ 1 ก็พอค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวรถอาจจะพุ่งไปข้างหลังได้นะคะ อย่างคนไม่ชินเนาะ เดินหน้าก็เดินได้ปกติ ทีนี้ต้นอ้อจะมาที่เกียร์ 2 นะคะ เกียร์ 2 ความเร็วอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ความเร็วนะคะ ลองดูว่ามันเร็วแค่ไหนค่ะ ข้อดีของรถไฟฟ้านะคะของเราอ่ะ ข้อดีคือเวลาบิดเนี่ยมันจะไม่พุ่งนะคะทำให้บางคนเนี่ยเขาผู้สูงอายุอ่ะเขาไม่ชินเนี่ย นี่คือการ เบรกกระทันหันนะคะ ผู้สูงอายุที่เขายังไม่ชินมือเนี่ยนะคะ เขาสามารถที่จะ ขับได้โดยไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยมันจะพุ่งหรือเปล่าหรืออะไรนะคะ ทีนี้มาเกียร์ 3 ค่ะ เดี๋ยวมาเกียร์ 3 แล้วเดี๋ยวต้นอ้อจะลองเบรกกระทันหันให้ดูนะคะ เกียร์ 3 มันเวลาเรา มันก็จะมีความแรงขึ้นมานะคะ เวลาเราขึ้นเนินอะไรก็คือ เป็นเกียร์ 3 จะดีนะคะ หรือว่าบรรทุกของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เกียร์ 3 อันนี้คือเป็นการเบรกแบบกระทันหัน แต่ข้อดีคือ มันสามารถเบรกได้ทันที เพราะเป็นระบบดิสเบรกถูกไหมคะ เห็นไหมคะว่ารถไฟฟ้านะคะ รุ่น M-01T นะคะ ตอบโจทย์ได้นะคะสำหรับ ทุกเพศทุกวัย ผู้สูงอายุแล้วก็ทุกคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ บางคนบอกว่า Inbox มาบอกว่าเนี่ยอยากได้รถไฟฟ้าให้ลูกนะ ลูกอายุประมาณ 10 กว่า 13 14อะขายังไม่ถึงเลย จะ ให้ลูกนะขับไปโรงเรียนนะคะ ก็ซื้อรถของเราไป สามารถขับได้แต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะตรงนี้นะคะ รุ่นนี้ M-01T ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 74,900 บาทนะคะ มีทั้งหมด 5 สีค่ะ ก็จะมีตั้งแต่คือสีนี้นะคะ pink gold ค่ะ เป็นสียอดฮิตนะคะ สีขาว สีแดง สีเหลือง เหลืองมัสแตง เหลืองมินเนี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวค่ะ เขียวพาสเทลค่ะนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องการรับประกันการ service นะคะ รับประกัน 1 ปีค่ะ แบตเตอรี่ 6 เดือนนะคะ การ service นะคะ สามารถแจ้งงานซ่อมได้เรามีบริการนะคะ ไปซ่อมนะคะถึงที่หน้าบ้านทั่วประเทศในประกันไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะนะคะ ตรงนี้นะไม่ต้องห่วงเลยว่า ถ้ามีปัญหาจะต้องยกรถขึ้นมารถมันก็หนักฉันจะขนยังไงอ่ะไม่ต้องเลย แค่โทรมากริ้งเดียวนะคะ บอกเบอร์โทรนะคะ บอกชื่อนะคะ เราเช็คประวัตินะคะ อยู่ในประกันปุ๊บเราส่งช่างไป นอกประกันเราส่งช่างไปนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะนะคะ ฝากนะคะติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ ในช่อง clpcar ของเรานะคะ แล้วก็นะคะอย่าลืมนะคะ หากสนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ